สวัสดีครับพี่น้อง มา มา มากินตำบักหุ่งใส่บักกอกนา แล้วก็โรยด้วยกระถินและไก่ย่าง ไม่ใช่ไก่ย่างสิ <laughs> ปีกกินรีย่างทอดจ้ะ โอ้ พี่น้อง มาเด้อ อิหยังก็บ่แซ่บคือจั่งอาหารอีสานบ้านเฮาดอกพี่น้อง เพราะเฮาเป็นคนอีสานเนาะ ใส่ปลาแดกตวงเด้พี่น้อง เอ้ย ปลาแดกโหน่ง ปลาแดกโหน่ง อ้ายกินเป็นบ่ กินเป็นบ่ นางขอถามแน่ ปีกกินรีทอดจ้ะ ตำใส่บักเขือคืนนำเด้พี่น้อง หอมเปรย์ หน่อไม้จ้ะ พวกเจ้าเห็นบ่นี่ ปลาแดกโหน่ง ปลาแดกกันบ้านเฮาเอิ้นหยัง ปลาแดกตวงแหม มีตัวปลาร้าตัวเล็กๆ ปลาแดกตวง อ้ายกินเป็นบ่ มาจ้ะทุกคนมากินตำบักหุ่งกับกินจ้ะ มื้อนี้กินตำบักหุ่งใส่ปลาแดกตวงเด้อจ้ะเด้อ น่ะใส่กับใส่บักกอกนาบ้านเฮาจ้ะกินมักแบบ สูตรลาวๆจ้ะกินมักกินบักกอกนะบักกอกนานะจ๊ะ เห็นบ่นี่ใส่บักเขียกินนำเด้อจ้ะเด้อกินมัก มาจ้ะมากินกับกินจ้ะ <laughs> ตุ๊กตุนมา มาได้ FC เสียงหวาง ปีกกินนาลีจ้ะ อันนี้ได้มาจากป่าหิมพานต์นี่จ้ะเด้อ ซาร่าสวัสดีลูกสาว มากินอันนี้นำคุณแม่เร็วๆ <laughs> พี่เบียร์ยังไม่นอนเวรอีกเหรอเที่ยงแล้วนะเนี่ย พี่เวียมาเอาขนมเราก็จะไปนอนเวรเราจ้ะพี่น้อง ได้เวลานอนเวรละ แซ่บนัว แซ่บนัวครัวเจนนี่จ้ะมาบ่เชื่อกับ อยากจะได้กินด้วยเนาะ ทำไมถึงนัวเพราะว่าใส่แป้งนัวเยอะจ้ะ เจ้าเห็นบ่นี่ในมะกอกนา อยู่เมืองนอกก็ได้กินมะกอกนะจ๊ะ บางคนก็ได้กินมะกอก บางคนก็ได้กินมะเหงกผัวจ้า <laughs> บางคนได้กินมะกอกนา บางคนได้กินมะเหงกผัว ก็แล้วแต่ ขอบคุณทุกคำชมจ้า This is ผักกาดหินนะคะ คือแบบไทยวาซาบิจ้ะ เป็นวาซาบิไทยค่ะผักกาดหินจ้ะ ขอบคุณดาว 50 ดวงกระต่ายจ้า มาเด้อ เดี๋ยวสิว่าผู้อื่นอีก แซ่บนัว เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวกิน ขออนุญาตกินก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวก็มาเว้ากันนะจ๊ะ ขอกินก่อนแป๊บนึงนะจ๊ะเนาะ พี่น้องเด้อ ฮักกินสงสารกินก็กดไลค์กดแชร์กินนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้กินบ่ได้พากินบักแตงโมนะจ๊ะ กินพากินตำบักหุ่งจ้ะ หวานก็ดีน้องล่ะ <laughs> อันนี้คือมะเขือคืนด้วยจ้ะเด้อ มักกินมะเขือคืนแต่น้อยๆพ่อแม่กินไม่กินดอกจ้ะพ่อแม่กินว่ากินมะเขือกินแล้วมันเข็ดเป็นแขวแขแม่ ก็เลยบ่กล้ากินจ้ะแต่พอใหญ่ขึ้นมาแล้วรู้เลยว่า การที่เราเป็นแขวแขแม่บ่ได้เกี่ยวกับมะเขือคืนจ้ะคือเขาบ่สีแขวนะคะการที่เราเป็นสิเป็น รู้เลยว่าอีพ่อข่อยตัวกินมะเขือกินจ้ะ การที่เราเป็นแขวแขแม่บ่ได้เกี่ยวกันกับกินมะเขือคืนได้จ้ะเด้อเป็นเพราะว่าเราบ่สีแขว กินอุตส่าห์เตืออีพ่อมาตั้งโดดอีพ่อบอกว่าอย่ากินมะเขือกินเด้อแขวมันจะเป็นแขแม่ แขวมันจะแม่งจ้ะ <laughs> มันบ่ทันได้เป็นดอกค่ะแขวแค่แม่หรือแขวแม่ง มันจะเป็นไส้ติ่งตายก่อนจ้ะ <laughs> เพราะว่าในมะเขือมันจะไปอุดไส้ติ่งเฮาเพราะในมะเขือมันเป็นในที่แข็งๆหรือในพริกมันขับออกยากจ้ะ เป็นไส้ติ่งตายก่อนแขวแค่แม่จ้ะ ว่าซั่นดอกว่า <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีแจ้งพิซซ่าด้วยนะคะใครเข้ามาแล้ว ขอบคุณลูกสาว สีผมคุณแม่เลิศใช่ไหม Thank you very big นะคะขอบคุณอย่างมหาศาลจ้ะ <laughs> ลืมกินปีก อันนี้เป็นปีกกินนารี <laughs> ตีนะจ้ะนะ เพราะว่าพรานบุญเอามาส่งจ้ะ เอามาจากสระน้ำอโนดาต กินนารีไปล้าง ไปอาบน้ำล้างในสระอโนดาตนะคะ พรานบุญเลยจับมา เลยได้กินปีกกินนารีจ้ะวันนี้ แซ่บ <laughs> มื้อนี้กินนึ่งข้าวหลายๆ จ้า มื้อนี้กินว่าสิบ่กินข้าวหลาย กินนึ่งข้าวพุ้นน่ะ สวดหมู่กุกจ้า <laughs> สวดหมู่กุก กินจะกินหมดลือ <laughs> คือว่าวิ่ง กินมากินหน่อนี้แนทนะคะ บ่แม่นนอตเด้อจ้า เป็นหน่อนี้แนท หน่อไม้นางดินนะจ๊ะ กินมากมาก มันหวาน อันนี้คือมะเขือเปราะเด้อจ้า บ่แม่นมะเขือขื่นนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นพายเรือออแอน สาวๆ หนุ่มๆ อาบน้ำท่าไหนนะจ๊ะ กินจะกินทีละสองหน่วยเลยนะจ๊ะ เพราะว่ากินเป็นคนมาย่องจ้ะ ถ้าแตกโลด กินมาก กินคำใหญ่ๆ จ้า ไผบ่มักก็ขอโทษไว้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ แต่กินมาก อันนี้บักแรดดิชเด้อจ้ะเด้อ ถ้าแตกเข้าไปแล้วกินว่ามันคือหัวไชเท้านี่แหละจ้า แต่กะแดกคือเก่า ถามว่าแซ่บบ่ <laughs> แต่อยากแดกอะ มีปัญหาบ่จ้า หม่อมคำใหญ่ๆ โลดจ้ะ กินหมากย่อง <laughs> โอ้ย แมงหวี่อย่ามาตอมหีคนแถวนี้ บ่มีดอกจ้ะ ยังมีไข่อยู่ <laughs> ยังบ่มีหลี จะมาตอม หน่อไม้นางดินจ้า เดี๋ยวกินก่อน อนุญาตหม่อมคำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ อย่าว่ากินสวดลวดนะจ้าเด้อ <laughs> กินปากใหญ่ แม่นจ้า มา เบา เบายังแต่นานจ้า กินนำแน่ บ่ให้กินจ้า กินยันบ่อิ่ม เพราะกินสแต็กหลายจ้า <laughs> เดี๋ยวพี่กินเข้ามาดูแล้วพี่กินจะด่า ขอโทษนะครับพี่กินจ้า ขำๆ เฉยๆ จ้าพี่กิน เพราะละเลิฟพี่กินนะจ้า ปลาแดกตวงจ้า ปลาแดกตวง อ้ายกินเป็นบ่ กินเป็นบ่ นางก็ถามแน่ กินเป็นบ่ นางก็ถามแน่ สแต็กสองหน่วยแล้วจ้า พอกินมาย่อง ใครแต่ทำไม <laughs> ว้าย ลืมกินปีก นางกินอะไรจ้ะพี่น้อง กินกระอิ่มแล้ว <laughs> มีจ้ะ อย่าเพิ่งมีจ้ะ อย่าเพิ่งมี โพดโพนะจ๊ะเนาะ โพดโพบักโม่บักกือ แตงกวางบักแตงสร้างนะจ๊ะเนาะ สแต็กก้อนสองหน่วย มาย่องจ้ะ มาย่อง ลืมเอาบ่วงมาพี่น้อง บ่ได้ซดดอก ลืมบ่วง ขอบคุณจ้า หูดเทื่อเดียวหลอนปานอมจ้อยผู้จ้ายเนาะ บ่ พวกเจ้าเห็นบ่เปียกประกอบ ยกสดแม่สิ เดี๋ยวก่อน คุณแม่ลืมบ่วง น้ำวันนะน้องนะ เนี่ย มักนัวมาก ขออนุญาตสแต็กจานก่อนเด้อจ้า ขออนุญาตสแต็กจานดาวเทียมก่อนจ้า อื้อหือ แซ่บกว่าแตงโมจินตหราอีกจ้า เด็กๆ ห้ามลอกเลียนแบบพี่จินนะจ้า เดี๋ยวจะเป็นโรคไตตายก่อนวัยจ้า พี่ลืมมึงพูด ถามจินว่าแซ่บบ่ กินสแต็กไปซื่อๆ นั่นแหละค่ะ บ่แซ่บดอก กินแล้วก็บ่มีของหวานกินจ้า กินคาวไม่กินหวาน เขาว่าสันดานไพร่ว่าซั่น กินก็บ่เชื่อดอก เพราะว่ากินก็บ่มักของหวานเนาะ <laughs> กินลืม กินลืมโรยผักกระถินพี่น้องจ้า เมื่อกี้กินโรยอีหยังวะ โรยบ่ทันเนาะแม่นบ่ กินขอยัดหาก่อนก็ซั่น กินเป็นคนขี้ลืมจ้า เพราะว่ากินถืกตั้งแต่น้อยจ้า ขอโทษ กินตามทีหลังก็ได้ดอกเนาะ <laughs> บ่มีผู้ใดจับดอก จ้า ก็ขอลาพี่น้องเฟซบุ๊กก่อน <coughs> ไปแล้วค่ะพี่น้องเฟซ พี่น้องยูทูบ พี่น้องเฟซบุ๊ก ขอบคุณทุกเป็นทุกไลค์ ซับสไครบ์ค่ะ เลิฟยูออล